สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็มากันที่ไทยลีกกันบ้างนะครับเป็นคู่ตกค้างนะครับ เป็นคู่ระหว่างเชียงราย เปิดสนามสิงห์สเตเดียม ต้อนรับโปลิศเทโรนะครับเชียงรายอยู่อันดับ 6 ของตารางนะครับ ตอนนี้แข่ง 11 แมตช์ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 16 แต้มนะ ล่าสุดก็บุกไปแพ้ลาดลี 3-0 ฝั่งของโปลิศเทโรตอนนี้อยู่อันดับที่ 12 นะครับ แข่ง 12 แมตช์แล้ว ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 5 มีอยู่ 15 แต้ม สถานการณ์ในลีกล่าสุดก็แพ้คาบ้านตัวเองให้ตราด FC ไป 1-3 นะครับ แมตช์นั้นถ้าใครได้ดูแบบว่าโห ตราดบุกเหมือนเล่นในบ้านตัวเองนะ แบบโปลิศเทโรนี่แบบตั้งรับไม่พักเลยนะ แม้ว่าอันดับจะอยู่ห่างกันมากแต่ว่าคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวนะ กาเบรียลมากันเยสกุนซือของตราดวันนี้ก็ไม่มีปัญหาในการจัดทีมเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาในแผนเดิมก็คือ 3-5-2 ผู้รักษาประตูก็ยังเป็นสลานนท์อนุอินเหมือนเดิม เซนเตอร์ 3 คนก็จะเป็นธนศักดิ์ศรีใส เดียโก้แลนดิส แล้วก็เวลโก้ฟิลิปโปวิชนะ แบ็กซ้ายเป็นมนตรีพรมสวัสดิ์นะ วิงแบ็กขวาสุริยา สิงห์มุ้ย กลาง 3 คนก็จะใช้ศิวกรเตียตระกูล อติคุณมีท้วม แล้วก็จอนาต้า หน้าเป้า 2 คนจะเป็นบิลโรซิมาแล้วก็คิมจีมินนะ ในฝั่งของเทโร โค้ชวรวุฒิศรีมะคะก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ มีแค่โกตัวจริงที่บาดเจ็บนะครับ ก็คืออุกิจวงมีนานะครับ ก็วันนี้ก็เลยใช้ณัฐพัฒน์มากท้วมแทน ก็จะมาในแผน 4-3-3 หลัง 4 คนก็จะมีเอกชัยสำเล ไอแซคฮอนนี่ อดิศักดิ์ซอสูงเนิน จิรวัฒน์ทองแสงพาว กลาง 3 คนก็ใช้เดนนิส เวลลิงตันสรวิทย์พานทอง เกมรุก 3 คนใช้บาโบแลนดี้ อูกึนจอง อับดุลฮาฟิดถ้าดูตามผลงานของทั้งคู่แล้วอ่ะ เป็นทีมที่เล่นกันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับ มันแบบว่า ไม่ค่อยมีแบบแผนอะไรที่แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันมากนัก นักเตะก็เล่นกันแบบ พลาดบ่อย ส่งบอลกันเสียง่ายอะไรเงี้ย แล้วก็เสียประตูกันง่าย ได้ประตูคู่ต่อสู้ยากอะไรเงี้ยเชียงรายเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ย ชนะ0เสมอ3แพ้2ครับ ผลงานแบบ ค่อนข้าง ดำดิ่งเลยนะ ส่วนโปลิศเทโรเนี่ยดูดีกว่าหน่อยนึงตรงที่ว่า5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับถ้ามองตามรูปเกมของทั้งคู่ที่ผมดูบ่อยๆนะ เชียงรายเนี่ย บุกสนุกนะครับ เกมมัน entertain คนดูดี แต่ผลสกอร์เนี่ยไม่ค่อยเข้าข้างไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ ส่วนโปลิศเทโรเนี่ยวันไหนดีก็ดีไปเลย วันไหนไม่ดีก็ไม่ได้เรื่องเลย อย่างวันที่แพ้ตราดในบ้านตัวเองเนี่ย แบบเล่นกันยังไงก็ไม่รู้นะตราดขึงสนามพับสนามบุกแบบ ไม่พักเลยอะ ตัวเองแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยทั้งที่เล่นในบ้านตัวเองนะถ้าให้มองเนี่ยคู่เนี่ยผมว่าโอกาสเสมอกันสูงนะ เพราะว่าเล่นไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะ คิดว่าสกอร์คู่เนี่ยน่าจะจบกันที่แบบ 0-0 1-1 ประมาณนี้